ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
ถึงเวลา paint มาตรฐานใหม่ให้ชีวิตด้วยสีจระเข้สีธรรมชาติจากไลม์สโตนผสานเทคโนโลยีกราฟีน ปลอดภัยไม่มีกลิ่นฉุน พร้อมเข้าอยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สีปลอดภัย สีธรรมชาติ สีจระเข้
All New Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่กำลังมา ต้องลองแล้วป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน All New Honda Scoopy Iconic of Now
All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
ให้สุดเทรนด์
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
สวัสดีคุณผู้ชมครับรายการ Sport Focus วันนี้ผมทรงศักดิ์ วรรณวิจิตรมารับหน้าที่แทนคุณโออาจจันทัศกุลนะครับที่ติดภารกิจครับวันนี้รายการของเรานะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งเพราะว่าเราอยู่ที่ลอเทนนิสสมาคมประเทศไทยนะครับก็จะมาสัมภาษณ์น้องบูมครับการสิทธิ์สำเร็จนะครับที่เพิ่งจะไปสร้างผลงานนะครับได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าจะตกรอบแรกแต่ว่าสร้างชื่อนะครับแล้วก็ไปปักหมุดในการแข่งขันเทนนิสแกรนด์สแลมแรกของปีออสเตรเลียโอเพ่นนะครับแม้ว่าจะแพ้กับเวเวไปแต่ว่าก็สร้างชื่อกับคนไทยได้อย่างมากนะครับวันนี้เรามีนัดกับน้องนะนะครับจะมาสัมภาษณ์หลังจากที่จบการแข่งขันเป็นไงบ้างครับและเป้าหมายของน้องนะครับหลังจากนี้ไปทำอะไรบ้างครับช่วงนี้พักกันก่อนนะครับ
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
All New Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่กำลังมา ต้องลองแล้วป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน All New Honda Scoopy Iconic of Now
All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
ให้สุดเทรนด์
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
ถึงเวลา paint มาตรฐานใหม่ให้ชีวิตด้วยสีจระเข้สีธรรมชาติจากไลม์สโตนผสานเทคโนโลยีกราฟีน ปลอดภัยไม่มีกลิ่นฉุน พร้อมเข้าอยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สีปลอดภัย สีธรรมชาติ สีจระเข้
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
Focus News สนับสนุนโดย สีปลอดภัยสีธรรมชาติ สีจระเข้ All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม งานวิ่งมาราธอนแห่งผืนป่ามรดกโลกบีควิกเขาใหญ่มาราธอน สองพันยี่สิบห้า ที่รับความสนใจอย่างล้นหลาม มีนักวิ่งจากประเทศเข้าร่วม การแข่งขันมากกว่า เจ็ดพัน คน บีควิกเขาใหญ่มาราธอน สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ ยูเนสโก World Heritage Marathon Series ได้รับการสนับสนุนจัดการแข่งขันนั้นอย่างเป็นทางการ จากศูนย์บริการรถยนต์ บีควิก และเหล่าพันธมิตรกลุ่มยานยนต์ โดยงานนี้คุณสมเกียรติวิริยะกุลนันท์รองผู้ราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดการแข่งขัน บีควิกเขาใหญ่มาราธอน สองพันยี่สิบห้า ได้กล่าวว่าการจัดการในครั้งนี้มีความมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรงไฮไลท์การแข่งขันประเภทมาราธอน สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ปรากฏว่าวิรัตไวดาราคว้าแชมป์ทั้งสองประเภท ได้แก่ประเภทโอเวอร์ออลชายรุ่นทั่วไป และโอเวอร์ออลชายไทยวิ่งเข้าเส้นชัยทำเวลาที่ สองชั่วโมง สี่สิบนาที ยี่สิบห้า วินาที ส่วนแชมป์ประเภทหญิงได้แก่คุณโสรยา ตาวงคว้าแชมป์ทั้งสองประเภทเช่นกัน ได้แก่โอเวอร์ออลหญิงรุ่นทั่วไป และโอเวอร์ออลหญิงไทย ด้วยเวลา สามชั่วโมง เจ็ดนาที สามสิบสอง วินาที ไทยฮอนด้าร่วมฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันสิบแปด จัดบูธกิจกรรม ปลูกจิตสำนึกด้านความปลอดภัยทางถนนนะที่กระทรวงศึกษาธิการนำโดยดรอารักษ์พรประภา ประธานบริษัทไทยฮอนด้าจำกัด พร้อมคณะครูฝึกผู้ขับขี่อย่างปลอดภัย โดยมีกิจกรรมปลูกฝังการเรียนรู้ป้ายการจราจร และการขับขี่อย่างปลอดภัย ผ่านเครื่อง Riding Trainer และส่วนการจราจรจำลอง ได้รับความสนใจจากเยาวชนที่มาร่วมงาน รวมทั้งได้รับเกียรติจากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเข้าเยี่ยมชมกิจกรรมอย่างใกล้ชิด พร้อมกันนี้ศูนย์ขับขี่ปลอดภัยฮอนด้าทั้ง สี่ แห่งทั่วประเทศ ได้แก่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยฮอนด้ากรุงเทพ ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยฮอนด้าสมุทรปราการ ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยฮอนด้าเชียงใหม่ และศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยฮอนด้าภูเก็ตยังได้จัดกิจกรรมฉลองวันเด็กแห่งชาติ เพื่อสร้างความสนุกสนาน และส่งเสริมความรู้ด้านความปลอดภัยบนถนนให้กับเด็กๆ ภายในงานนี้มีทั้งกิจกรรมสันทนาการ การเล่นเกมตอบคำถาม และเวิร์กช็อปเรียนรู้เรื่องการใช้ถนนอย่างปลอดภัย ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นจากผู้ปกครองและเยาวชนในพื้นที่ ฉากสุดยิ่งใหญ่ Vex Robotic Competition Thailand National Championship สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า All Robotic ภายใต้บริษัทปัญญาธาราจำกัด บริษัทในกลุ่มธุรกิจ ซี พี โอ ผนึกกำลังสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ พี ไอ เอ็ม และ Vex Robotic เปิดเวทีแข่งขันและพัฒนาวิศวกรรมด้านหุ่นยนต์สุดยิ่งใหญ่ เยาวชนเข้าร่วมแข่งขันมากกว่า หกร้อย คน จากทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบ ทีม โดยมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากสถาบันการศึกษา และองค์กรชั้นนำทั้งในประเทศและระดับนานาชาติ ร่วมตัดสินการแข่งขัน Vex Robotic Competition Thailand National Championship ส องพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เปิดฉากชิงชัยรอบชิงชนะเลิศ เพื่อเฟ้นหาสุดยอดตัวแทนประเทศไทยไปร่วมแข่งขันรายการระดับโลก VEX Robotics Competition World Championship สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองดัลลัส รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ในเดือนพฤษภาคมนี้ โดยมีทีมเข้าร่วมแข่งขันมากกว่า เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ซึ่งการแข่งขันได้รับเกียรติจากทาง Guinness World Record ให้เป็นทัวร์นาเมนต์แข่งขันหุ่นยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก สำหรับการแข่งขันนะ VEX Robotics Competition Thailand National Championship สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า มีการแข่งขันสองประเภท ทั้งหมด ห้า รุ่น และ ห้า ดิวิชั่น ได้แก่ VEX ไอ คิว เป็นหนึ่งในประเภทการแข่งขันนะ VEX Robotics ที่ออกแบบมาสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมต้น มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะด้าน เอส ที อี เอ็ม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ รวมทั้งการส่งเสริมการทำงานร่วมกัน และความคิดสร้างสรรค์ผ่านการออกแบบและควบคุมหุ่นยนต์สำหรับผู้เข้าแข่งขันอายุไม่เกิน สิบสอง ปี และ สิบห้า ปี สำหรับจำนวนผู้เข้าร่วมแข่งขันครั้งนี้มีมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน แบ่งเป็นผู้แข่งขัน หกร้อย คนจาก หนึ่งร้อยสิบ ทีม ประกอบด้วย VEX ไอ คิว รุ่น Elementary School สามสิบสี่ ทีม Middle School สี่สิบเอ็ด ทีม VEX วี ห้า รุ่น Middle School เจ็ด ทีม High School ยี่สิบหก ทีม และ VEX U สอง ทีม รวมทั้งผู้ปกครอง ครูอาจารย์ ที่มาร่วมส่งกำลังใจมากกว่า หนึ่งพัน คน
All New Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่กำลังมา ต้องลองแล้วป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
ถึงเวลา paint มาตรฐานใหม่ให้ชีวิตด้วยสีจระเข้สีธรรมชาติจากไลม์สโตนผสานเทคโนโลยีกราฟีน ปลอดภัยไม่มีกลิ่นฉุน พร้อมเข้าอยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สีปลอดภัย สีธรรมชาติ สีจระเข้
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
In Focus สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับสิงห์คอร์ปอเรชั่น ออลไทยแลนด์กอล์ฟเซ็นเตอร์ริเวอร์เดลกอล์ฟคลับมูลนิธิสายทานและกอล์ฟพายร่วมจัดกิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักกอล์ฟเยาวชนเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติที่ออลไทยแลนด์กอล์ฟเซ็นเตอร์ปทุมธานีภายในงานมีนักกอล์ฟอาชีพระดับ แอล พี จี เอ ทัวร์มาร่วมสร้างแรงบันดาลใจมากมายและกิจกรรมให้กับเด็กๆประกอบด้วยโปรแจนวิชนีมีชัยที่เล่นใน แอล พี จี เอ ทัวร์มาแล้วแปดฤดูกาลโดยไม่เสีย tour card โปรเปียโนอาพิชายุบลซึ่งเพิ่งจะจบอันดับห้าใน ยู เอส Women Open สองพันยี่สิบสี่ โปรว่านจารวีบุญจันทร์โปรปรินปาวเล็กษายกทวนและโปรเพชรสนมแก้วกาญจนาแชมป์เอเชียทัวร์สองรายการที่เคยมีประสบการณ์กับลิฟกอล์ฟลีกมาแล้วรวมทั้งน้องฝ้ายพิมพิสารับรองนักกอล์ฟทีมชาติไทยที่เพิ่งคว้าแชมป์รายการคัดเลือกได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขัน Honda แอล พี จี เอ Thailand สองพันยี่สิบห้า ที่พาเพื่อนร่วมทีมชาติไทยทั้งชายและหญิงมาร่วมงานแบบ full team ขณะที่นายรังสฤษดิ์ ลักษิตานนท์นายกสมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่านับเป็นปีที่สองที่จัดกิจกรรมแบบนี้เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเยาวชนที่เล่นกีฬากอล์ฟได้เรียนรู้ฝึกฝนทักษะจากรุ่นพี่โปรกอล์ฟและรุ่นพี่ในทีมชาติอย่างใกล้ชิดได้เห็นโปรเพชรสนมแก้วกาญจนาที่เติบโตตั้งแต่การเป็นนักกอล์ฟเยาวชนติดทีมชาติเทิร์นโปรเล่นอาชีพจนประสบความสำเร็จนับเป็นผลผลิตการพัฒนาวงการกอล์ฟของประเทศไทยขณะที่บรรดานักกอล์ฟเยาวชนที่มาร่วมงานได้เรียนรู้เทคนิคการเล่นกอล์ฟพื้นฐานอย่างเช่นเทคนิคการพัตสอนการดูลายและการให้น้ำหนักการชิปในพื้นที่สนามที่ต่างกันการเล่นจากบังเกอร์การเล่นช็อต approach และการ drive โดยมีนักกอล์ฟรุ่นพี่ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดขณะที่โปรเพชรสดมได้กล่าวว่านับเป็นเวลาดีๆที่ได้กลับมาแบ่งปันประสบการณ์ให้กับน้องๆอีกครั้งตนผ่านช่วงเวลานี้ตั้งแต่การเป็นนักกอล์ฟเยาวชนทีมชาติตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เด็กๆตอนนี้เก่งกันมากขึ้นเชื่อว่าหลายๆคนจะเติบโตขึ้นมาเป็นกำลังหลักในการพัฒนาวงการกอล์ฟไทยได้
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ถึงเวลา paint มาตรฐานใหม่ให้ชีวิตด้วยสีจระเข้สีธรรมชาติจากไลม์สโตนผสานเทคโนโลยีกราฟีน ปลอดภัยไม่มีกลิ่นฉุน พร้อมเข้าอยู่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สีปลอดภัย สีธรรมชาติ สีจระเข้
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
All New Honda Scoopy ดีไซน์ใหม่ เทรนด์ใหม่กำลังมา ต้องลองแล้วป่ะ
ไม่ว่าเทรนด์จะเกิดที่ไหน ยังไงก็มัน All New Honda Scoopy Iconic of Now
All New Honda Scoopy Iconic of Now สุดทางให้สุดเทรนด์
ทางให้สุดเทรนด์
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
Focus Special สนับสนุนโดย มิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน
ในช่วงของ Focus Special ครับวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับ มาสัมภาษณ์นักเทนนิสหนุ่มไทยนะครับที่ไปสร้างชื่อกระฉ่อนทั่วโลกครับในการแข่งขันเทนนิสแกรนด์สแลมแรกของปีศึกออสเตรเลียโอเพ่นสองพันยี่สิบห้าครับที่เพิ่งจะปิดฉากไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากน้องบูมฮะกันสิทธิ์สำเร็จนะครับนักเทนนิสหนุ่มไทยที่กำลังไปสร้างชื่อที่ออสเตรเลียโอเพ่นมานะครับสวัสดีน้องบูมด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
ก็เห็นว่าเพิ่งกลับมาจากออสเตรเลีย
ใช่ครับเมื่อคืนครับเมื่อคืนเลย
ไม่โอ้โหเมื่อคืนคือกลับมาไม่กี่วันที่ผ่านมาแล้วกันนะครับ เอ่อมีอาการมีอาการ jet lag ยังไงบ้างหรือเปล่าช่วงนี้ครับ
เอ่อตอนนี้ก็ยังไม่รู้สึกว่า jet lag ครับก็ยังนอนได้ปกติอยู่ใช่
ปกติปกตินะรู้หรือเปล่าว่าตอนไปแข่งขันออสเตรเลียโอเพ่นที่แพ้กับดานิลเมดเวเดฟ คนไทยให้ความสนใจอย่างมาก
ก็เห็นแล้วครับจากทางโซเชียลต่างๆก็ได้มีความพูดถึงอย่างมากก็รู้สึกว่าดีใจมากที่เทนนิสได้รับการพูดถึงมากขึ้นครับ
อืมอืม ครับ อืมตอนไปเนี่ยคือ เราเคยมาสัมภาษณ์เลยเคยมีโอกาสมาสัมภาษณ์กับบูมก่อนตอนที่ได้สิทธิ์ wild card ไปได้ wild card ที่ประเทศจีนใช่ไหม
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ได้สิทธิ์ wild card ไปแข่งขันออสเตรเลียโอเพ่นเป็นคนแรกในรอบสิบสามปี
ครับ
นะฮะแล้วก็ไปตอนนั้นก็โหได้รับความสนใจไปอย่างมาก แล้วไปจับสลากจับพิ้วเนี่ยไปเจอกับดานิลเมดเวเดฟอดีตรองแชมป์ออสเตรเลียโอเพ่นสามสมัย
ครับ
รองแชมป์ปีก่อนด้วย
ครับ
นะฮะ ตอนนั้นเป็นไงบ้างความคาดหวังความกดดันเจอเขาเมดเวเดฟจากรัสเซีย
ก็ ก็หลังจากที่ได้เห็นสายครับตอนนั้นก็รู้สึกว่า
อืม
ดีใจจริงแล้วเป็น
เอาดีใจนะ
รู้สึกเป็นเป็นเป็นความความดีใจเป็นความความโชคดีอย่างหนึ่งที่เราได้เจอ
อืม
กับมือระดับ top ห้าของโลกครับก็รู้สึกว่าเพราะผมอยากเล่นใน
ครับ
stadium อยากจะลงไปทำให้เต็มที่ซะมากกว่าทำให้แบบว่าเราจดจำใน moment นั้นซะมากกว่าครับ
อืมอืมอืม ครับเพราะว่าก่อนไปเนี่ยผมได้รับกำลังใจอย่างมากจากแฟนๆจากสื่อมวลชนหรือแม้กระทั่ง เอ่อก่อนไปเนี่ย มีไปฝึกกับโนเล่โนวัคจอโควิชใช่ไหม
ใช่
ที่เขามาเก็บตัวที่
ใช่ครับ
เอ่อที่ภูเก็ตปะ
ภูภูเก็ตภูเก็ต
ภูเก็ตนะนะครับเป็นไงได้ประสบการณ์อะไรจากโนเล่บ้าง
ก็รู้สึกว่ามันช่วยให้ผมลดความกดดันในการจะเจอมือกับระดับ top ได้มากขึ้นเพราะว่าสมมติถ้าผมไม่ได้ไปซ้อมกับโนเออกับกับกับโนวัคเนี่ยผมรู้สึกว่าอาจจะรับความกดดันในการลงมาในเจอกับระดับ
อืมอืม
top ได้ ได้น้อยกว่านี้ครับพอได้ไปสอบฝึกซ้อมกับเขาเขาให้คำแนะนำหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า
ครับ
มันช่วยผมจัดการกับอารมณ์ได้ดีขึ้น
อืมอืมเขาแนะนำอะไรมาบ้างที่แบบที่พอจำได้พอพอพูดได้
ถ้าถ้าถ้าที่ที่จำได้เลยก็น่าจะเป็นตอนนั้นวันแรกที่ผมไปซ้อมเนี่ยผมลงไปซ้อมกับเขาเนี่ย
อืม
ผมก็น่าจะตื่นเต้นและกดดันนิดนึงก็เลยช่วงซ้อมเสิร์ฟกับเขาเนี่ยผมเสิร์ฟแทบจะไม่ลงเลยครับเขาเหมือนว่าเขาแบบ
อืม
เลยให้คำแนะนำมาอย่างหนึ่งก็คือแบบว่าเออให้โยนลูกเสิร์ฟให้ตรงๆแล้วกระโดดขึ้นไปกดบอลเอาอะไรเพราะเราเป็นคนที่ส่วนสูงสูงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่าพอเขาพูดมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่า เออเขาก็ มีความเป็นกันเองครับก็รู้สึกว่าลดความกดดันได้มากขึ้นหลังจากนั้นก็เลยตีได้ดีขึ้นครับก็รู้สึกว่า
ครับ อืมอืม
ก็เขาก็เป็น nice guy คนหนึ่งของทัวร์ด้วยครับก็รู้สึกว่าการที่ได้รู้จักเขาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าทำให้ผม เอ่อมีเพื่อนในทัวร์ด้วย
อืมครับแล้วเขาได้บอกเขารู้ไหมว่าเราเนี่ยไปแข่งขันออสเตรเลียเพน พอพอพอจะทราบไหมพอจะทราบไหม
เอ่อ ตอนแรกที่ไปซ้อมสามสี่วันแรกคือเขาไม่ได้พูดถึงในตรงนั้นเลยหลังจากที่ซ้อมเสร็จในวันสุดท้ายเนี่ยเขาก็ถามผมว่าเออเออเดี๋ยวจะไปแข่งออสเตรเลียเหมือนกันใช่ไหมผมบอกใช่ครับอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าเออมันเขาก็บอกว่าหวังว่าจะไม่เจอกันนะอะไรอย่างงี้เขาบอกผมใช่เขาก็เออเราก็เลย
อืม ครับ เออ อ๋อ ครับ ตอนนั้นยังยังไม่ทราบผลจับสลากใช่ไหม
ใช่ยังยังยังไม่ทราบเขาก็บอกเขาก็บอกผมอย่างงี้ผมก็รู้สึกว่าโอเคครับก็หวังว่าจะไม่เจอ
ไม่เจอกัน <laughs> นะเออแล้วพอไปเห็นว่าอากาศก็ไม่ได้ร้อนเหมือนเหมือนเหมือนปีก่อนนะเพราะว่าออสเตรเลียเพนในช่วงมกราคมเนี่ยอากาศแตะหลัก สี่สิบ องศาเซลเซียสเห็นว่าอากาศประมาณอยู่ที่
สี่สิบ
สามสิบ องศาเซลเซียส
ใช่ครับในช่วงที่ผมไปเขาได้พูดกันว่าปีก่อนหน้านั้นร้อนกว่านี้มากใช่แล้วรู้สึกว่าปีนี้ค่อนข้างจะเย็นในช่วงที่แบบเย็นแบบสิบห้าสิบหกองศาเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ร้อนมากอืมอืม ครับ
ถ้าก็จะมีบางวันที่แบบก็รู้สึกว่าร้อนแต่ไม่ได้รู้สึกว่าแบบไม่ไหวอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอากาศกำลังดีซะมากกว่า
อืมอืม อืมครับมาถึงแมตช์การแข่งขันบ้างเพราะแมตช์การแข่งขันจำได้ว่าตีเนี่ยหลังจากที่เล่นมาประมาณสักสามสองสามวันได้ทุกคนก็ใจจดใจจ่อว่าเอ๊ะเมื่อไหร่บูมจะลงแข่งขันไปก็ไปลงแข่งขันในเซ็นเตอร์คอร์ตเลยนะครับเจอกับแดเนียลเมดเวเดฟอดีตรองแชมป์สามสมัยมือห้าของโลกเป็นอดีตมือหนึ่งของโลกด้วยนะครับ ทำสมาธิกับตัวเองก่อนที่จะลงสนามและรู้ว่าจะเล่นเซ็นเตอร์คอร์ตยังไงบ้าง
ก็จริงๆพอได้รู้ว่าจะลงเซ็นเตอร์คอร์ตก็มีทั้งความดีใจครับดีใจอยู่แล้วแล้วก็พอพอวันนั้นจะลงจริงๆอะมีความ
อืม
กังวลแล้วก็ตื่นเต้นขึ้นมานิดนึงก็เลยได้โทรคุยกับอาจารย์ธนากรศรีชาพันธ์ครับเป็นนักจิตนักนักจิตวิทยาของของผมเอง
อืมอืม พี่ของพี่พระดอน
ใช่ใช่ครับเขาก็ได้ช่วยพูดให้ผมรู้สึกว่าเออผ่อนคลายมากขึ้น
นั้นนำสองต่อหนึ่งเซต เหลืออีกเซตเดียว ตอนนั้นมองถึงแบบชัยชนะหรือว่ามองแบบเซตต่อเซตหรือว่าเกมต่อเกม
คือถ้าต้องบอกตอนนั้นว่าเขาได้เซตสองแต่พอได้เซตสามมาแบบก็รู้สึกว่า มีความคิดที่แบบว่าเออเราเราก็มีโอกาสเหมือนกันนะที่ใช่เรามีโอกาสที่จะที่จะโค่นยักษ์ได้อย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยพอได้นะเออเออครับ อืมอืม
แต่ต้องบอกว่าตอนนั้นมีความรู้สึกหนึ่งที่เข้ามาคือผมเริ่มรู้สึกผมเหนื่อยจนแบบตะคริวขึ้นแล้วด้วยใช่
เหนื่อยเหรออืมอืม
ตะคริวขึ้นแล้วแต่ว่า ก็พยายามไปเข้าห้องน้ำไปเบรกพยายามพักให้ได้มากสุดพยายามกินอะไรที่แบบเป็น energy bar เนี่ยผมพยายามกินเข้าไปเพื่อให้ร่างกายมัน
อืม
recovery อะไรเงี้ย
ครับปีปีสองพันต้นๆไหม
ถ้าสมมติผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นปีที่ผมเกิดพอดีครับสองพันสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ประมาณนั้น
อ๋อ สองพันประมาณ เออประมาณนี้ประมาณนี้เนาะเออเออนะฮะเป็นไงคุณพ่อ
ใช่
ก่อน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 ลงสนามคุณพ่อได้พูดคุยอะไรบ้างหรือเปล่าหรือว่าเดี๋ยวไม่ค่อยได้คุยแล้วมาคุยทีหลังคุยหลังจากจบการแข่งขัน
เออ ก็ก็มีคุยนิดนึงครับก็เขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากเขาให้ให้กำลังใจผมบอกว่าให้เต็มที่อะไรเงี้ยก็ไม่ได้คุยถึงเรื่องอะไรมากก็แบบว่า
อืม
พยายามให้ผมไม่เครียดครับพยายามให้ลงไปแล้วทำ
ครับ
performance ออกมาได้ได้ได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืมครับผมนะหลังจากนี้ดีกว่านะเพราะว่าเราคุยกันตอนนี้มือ สี่ร้อยสิบแปด ของโลกขึ้นมาน่าจะติด สี่ร้อยไหม สี่ร้อยแน่ของโลกไหม
ก็ถ้าตกรอบแรกนี้ได้ประมาณสิบแต้มครับก็คิดว่าน่าจะเข้ามาในเลขเลขสามได้
ครับ เลขสามได้
ใช่เลขสาม
ครับหลังจากนี้นะเห็นว่าจะขอไปยังยังแข่งขันในระดับ เอ ที พี Tour Challenger Tour ยังไงบ้างหรือเปล่าหรือว่าไงหลังจากนี้ไปวางแผนยังไงบ้าง
เออต้อง หลังจริงตอนนี้ต้องมีเตรียมทีมเดวิสคัพก่อนครับเล่นเล่นเล่นให้ทีมชาติไทยครับก็หลังจากนั้นจะเป็นการแข่งอาชีพในระดับ
เดวิสก่อนอ๋อครับ ทีมชาติไทย
Challenger ของผมสามอาทิตย์ติดเลยครับที่อินเดีย
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ยังไม่ plan ไว้แต่ก็น่าจะเป็นระดับ Challenger ทั้งหมด
ขอขอระดับระดับรองก่อนเอ
ใช่
ที พี Tour มีมีวางแผนมีไป qualify หรือว่าไงบ้างหรือเปล่า
มีครับมี ที่อเมริกาครับก็คิดว่ามีแมตช์หนึ่งที่น่าจะเข้าได้ก็เลยน่าจะวางแผนไปให้นั่นด้วยแต่ก็จะพยายามทำ
ครับ
rank เพื่อได้เข้าไปเล่นในระดับ เอ ที พี ทัวร์ทุกทุกรายการครับก็จะเล่นใน Challenger ให้ให้ดีก่อน
อืม
แล้วก็ถึงจะขยับขึ้นไป
ครับผม ก็เออเมื่อกี้ก็น่าจะสัมภาษณ์ให้หลายๆสื่อสิ่งหนึ่งที่ หลายๆคนมองก็คือว่าวงการเทนนิสพอได้บูมกลับมาเล่นในเทนนิสออสเตรเลียเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสาม ปีนะในประเภทเดี่ยวนะรู้สึกยังไงบ้างที่วงการเทนนิสของเราอ่ะดูกลับมามีชีวิตชีวาแล้วก็กลับมาคึกคักกันอีกครั้งหนึ่งตั้งแต่ หมดยุคของพี่ปิ๊ก ดาไดพี่บอลพระดอนหรือว่าแทมมี่อะไรเนี่ย
ครับก็อย่างที่ผมเคยให้ให้สัมภาษณ์ไว้ครับว่าอยากจะเป็นคนที่ทำให้เทนนิสกลับมา
อืมอืม อืมอืม ครับ
คึกคักอีกครั้งหนึ่งกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งครับผมรู้สึกว่าพอผมได้ผมผมมาเล่นในแกรนด์สแลมเนี่ยมันก็รู้สึกเป็นขั้นแรก ที่ทำให้รู้สึกว่าคนเนี่ยเริ่มกลับมาสนใจซะมากขึ้นอะไรเงี้ยผมเห็นเห็นคอมเมนต์ในหลายคอมเมนต์ว่าไม่ดูเทนนิสเลยตั้งแต่ยุคพาราดออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเออพอทำให้คนคนคนเหล่านี้มาแบบสนใจเทนนิสมากขึ้นก็รู้สึกว่า
อืม อืม
เออมันเป็นขั้นหนึ่งที่เราใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยที่จะทำให้เทนนิสกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งครับ
อืมครับผมอ่ะนะฮะก็ขอบคุณนะบูมกสิทธิ์ด้วยที่จริงนี่ก็สัมภาษณ์หลายสื่อนะนะครับผมหวังว่านะฮะลูกไม้หรือไม้กันต้นนะนะครับลูกชายของวิทยาสำเร็จคนนี้นะครับจะทำให้วงการเทนนิสกลับมาคึกคักและมีสีสันและก็ทำให้คนไทยนะฮะหันมาให้ความสนใจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับหนุ่มน้อยคนนี้นะครับผมที่เป็นลูกชายของคุณวิทยานะครับน้องบูมฮะกสิทธิ์สำเร็จนะครับกับการพาวงการเทนนิสนะครับกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งและก็หวังว่านะครับจะคว้าแชมป์ในหลายรายการนะประสบความสำเร็จนะครับน้องบูมนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นไงฮะบทสัมภาษณ์ของน้องบูมกสิทธิ์นะครับก็หวังว่านะครับวงการเทนนิสของไทยของเราจะกลับมาคึกคักและบูมอีกครั้งหนึ่งนะครับเหมือนในยุคของพี่บอลภราดร ศรีจาพันธ์นะครับแทมมี่แทมเรนดัสสุการและรวมทั้งเจ้าปิ๊กดาไดอุดมโชคครับ ช่วงรายการของเรานะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ บริษัท ตีเพชรอินสุเซลจำกัด บริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชน สิงห์คอร์ปอเรชั่นรถจักรยานยนต์ฮอนด้าและบริษัทจระเข้คอร์ปอเรชั่นจำกัด วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ รายการ Sport Focus ลาไปก่อนนะครับ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ